เอา
ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลา ลาลาลา เจอเธอทีไรใจมันเต้นตุบตับตุบตับ ขาสั่นพับพับสเต็ปยังการเต้น rock and roll บอกได้คำเดียวเธอน่ะโดดโดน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 จะเข้าไปคุยคุยต้องคุยสักครั้งสักหนก็คันเธอสะจนไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป สู้สู้ซ่าซ่ามาทั้งก้ามาทั้งกี้สู้สู้ซีซีมาทั้งกี้มาทั้งก้าคุณแม่ซักผ้าคุณอาสระผมลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษวิเศษจริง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  พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่า แล้วมือไม้ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมานจับเจ้าชายมาทรยศจับแม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งกือมาทำก๋วยเตี๋ยวจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำปากกระเป๋ายิงชุบ เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ โบ โกโกโกจนเดินฉันโตะโตะโตะตะลักตะกลู ขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าว พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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 ลา
ผู้ปกครองมีกล้องจับภาพไว้นะครับจับภาพ
รวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้
ตอนเต้นไว้โอ้โหสวยงามจังเลย
ก็ช้าไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป อยากกินไข่พะโล้บอกินกับแกงกะห โบอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินอยากกินไข่พะโล้โบกินกับแกงกะหรี่โบอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากิน เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินจะลุมจุมโบ จุมโบ โกโกโกจนได้ฉันโตโตโกกันลักกระปุก กระปุกรา แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่อง20 กล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ซักผ้าไปหาย่าย่าตังหมากกระเด็นใส่ปากอะไรจังเลย งุ้งงี้งุ้งงี้ว้าว
โอ้โห
เอาเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ
อะไรจะเก่งขนาดนี้โรงเรียนบ้านหนองสวงเรา
นักเรียนชั้นอนุบาล 1นะครับชุดตรุมตุมโป้ครับลูก
อ่ะ ขยับไปรับพวงมาลัยลูก
รับรางวัลเลยครับลูก
รับพวงมาลัยเลย
อย่าไปตรงช่องว่างลูกมาตรงช่องว่างนี้ลูก
อะไรจะเก่งขนาดนี้โอ้โห
มาตรงช่องว่างนะฮะน้องเมยรับมาตรงช่องว่างนะครับมันเป็นไฟฟ้านะครับระวังนะครับตรงช่องว่างนะครับท่านผู้ปกครองไม่ต้องรีบ
ตรงหลบตรงไฟก่อนก็ได้
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบลูกระวังไฟลูกระวังไฟระวังไฟนะลูก
หลบตรงไฟก็ได้ลูกมา หลบตรงไฟมา
ครับครับทีละคนครับทีละคนครับไม่ต้องรีบนะครับ
ขยับตรงไฟลูก นะครับผู้ปกครอง หาบุตรหลานเจอยังครับ
ครับครับ ครับผม
<laughs> หาให้เจอหาให้เจอ
ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆลูกอย่าไปตรงไฟลูก ระวังนะครับระวังค่อยๆนะครับ
บอกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าลูกใครเป็นลูกใครแต่งหน้าแต่งตาแล้วจำลูกหลานตัวเองไม่ได้เลย
ครับจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้เลยนะฮะ
<laughs> สวยจริงๆหล่อจริงๆวันนี้
ครับสวยทั้งสวยทั้งหล่อทุกคน ครับ อ๋อ อันนี้ให้พิธีกรเลยครับโอ้ เดี๋ยวพิธีกรคล้องก่อนครับ โอ้ได้พวงหนึ่งแล้วผมอะ โอ้ดีจัง นะครับ
ก้มลงครับก้มลงรับพวงมาลัยลูกก้มลงรับพวงมาลัย
ครับผมมาระวังลูกระวังระวังนะครับ
ก้มลงรับพวงมาลัย
ปีนี้ตังอ้อยออกแล้วลูกรับเยอะๆนะ
นะ
นะครับตอนนี้เชิญถ่ายภาพนะครับเชิญถ่ายภาพนะครับ
เดี๋ยวรับลูกรับ
ไว้เป็นที่ระลึกนะ
คนนี้ นี่คนนี้
ยืนอย่าบังกันลูกนั่นแหละ เดี๋ยวพิธีกรหลบก่อน
โอ้โห ได้รับแรงเชียร์แรงใจเป็นอย่างดียิ่งเลย นะครับพวงมาลัยเต็มคอทุกคนเลย นี่เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับบุตรหลานนะครับ ส่งเสริมให้บุตรหลานทำดีนะครับ กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง นะครับโตขึ้นมาจะได้เป็นเยาวชนที่ดี